คนที่อยู่มาก่อนกับรัฐที่มาทีหลัง เพราะบางเรื่องยิ่งเวลาผ่านไป ยิ่งต้องถูกเล่าใหม่ ในตอนนี้ของอัปเดตคดีเก่า เราจะกลับไปเปิดแฟ้มที่รัฐอยากปิด หลายปีที่ผ่านมา มีคนหาย มีคนถูกไล่ มีคนตาย แต่คำตอบยังหายไปพร้อมพวกเขา ถ้าย้อนมองข่าวในรอบหลายสิบปี เราจะเห็นภาพซ้ำๆที่บาดตาและบาดใจ ชาวกะเหรี่ยงถูกกล่าวหาว่าบุกรุกป่า บ้านถูกทุบทิ้งต่อหน้าลูกหลาน บางคนถูกจับ บางคนถูกคุกคาม และบางคนไม่ได้กลับบ้านอีกเลย คำถามที่รัฐไม่เคยอยากตอบคือ พวกเขาเป็นผู้บุกรุกจริงๆหรือ หรือเป็นคนที่อยู่มาก่อน แต่ถูกกฎหมายไล่ล่าเอาทีหลัง ความจริงที่ถูกกลบฝังคือ กะเหรี่ยงจำนวนมากไม่ได้ย้ายเข้ามาประเทศเรา พวกเขาอยู่บนภูเขาเหล่านี้มาก่อนพรมแดน มาก่อนอุทยานแห่งชาติ มาก่อนป่าสงวน มาก่อนเส้นจังหวัดที่รัฐลากด้วยปากกา หมู่บ้านกะเหรี่ยงในเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ตาก และกาญจนบุรี มีอายุกว่าร้อยปี พวกเขาปลูกข้าว เลี้ยงสัตว์ ดูแลลำธาร และอยู่กับป่าอย่างเคารพ สำหรับพวกเขา ป่าไม่ใช่ทรัพยากร ป่าคือบ้าน ป่าคือชีวิต แต่เมื่อรัฐประกาศเขตอนุรักษ์ บ้านของชุมชนกลับถูกเปลี่ยนเป็นที่ดินของรัฐ เส้นกฎหมายเส้นเดียวทำให้บ้านกลายเป็นอาชญากรรม ไร่กลายเป็นการทำลายชาติ และคนที่ดูแลป่ามาทั้งชีวิต ถูกทำให้เป็นผู้ต้องสงสัย สังคมไทยมักเหมารวมคำว่ากะเหรี่ยง ทั้งที่มีอย่างน้อยสองกลุ่มที่ต่างกัน กลุ่มแรกคือกะเหรี่ยงดั้งเดิมในไทย อยู่ที่นี่ก่อนพรมแดนสมัยใหม่ ไม่เคยหนีสงคราม แต่กลับมองว่าอยู่ผิดที่ กลุ่มที่สองคือกะเหรี่ยงผู้ลี้ภัยจากเมียนมา คนเหล่านี้หนีความรุนแรงจริง อาศัยอยู่ในค่ายตามแนวชายแดน ไม่ใช่กระจายอยู่ทั่วภูเขาไทยอย่างที่หลายคนเข้าใจผิด แต่รัฐและสื่อพูดรวมๆ จนสังคมมองพวกเขาเป็นคนอื่นทั้งหมด งานวิจัยจำนวนมากชี้ว่า พื้นที่ป่าที่มีชุมชนกะเหรี่ยงอยู่อาศัย มักสมบูรณ์กว่าพื้นที่ที่รัฐเข้าไปจัดการเอง เพราะพวกเขามีพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ มีระบบไร่หมุนเวียน และไม่ตัดไม้เพื่อขาย แต่รัฐกลับมองว่า มีคนอยู่ในป่าเท่ากับปัญหา ทั้งที่ปัญหาที่แท้จริงคือ เครือข่ายไม้เถื่อนขนาดใหญ่ หมู่บ้านเล็กๆถูกทุบทิ้ง แต่รถไม้เถื่อนยังวิ่งผ่านด่าน ชาวบ้านถูกจับ แต่ข่าวเจ้าหน้าที่บางคนพัวพันกับขบวนการไม้เถื่อนกลับเงียบหาย คำถามจึงไม่ใช่ว่ากะเหรี่ยงทำลายป่าไหม แต่คือทำไมรัฐจัดการคนตัวเล็กบนภูเขาได้ง่าย แต่จัดการเครือข่ายไม้เถื่อนตัวใหญ่ได้ยากนัก ผลลัพธ์คือชุมชนที่อยู่ด้วยความหวาดกลัว กลัวถูกไล่ที่ กลัวถูกดำเนินคดี และในบางกรณี กลัวว่าจะไม่มีชีวิตกลับบ้าน ความตายที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่เรื่องส่วนบุคคล แต่มันสะท้อนระบบที่ให้ค่าป่ามากกว่าชีวิตคน และยึดกฎหมายมากกว่าความเป็นธรรม แล้วพวกเขาควรไปอยู่ที่ไหน คำตอบไม่ใช่ให้กลับไปพม่า เพราะหลายครอบครัวเกิดที่นี่ โตที่นี่ และบรรพบุรุษของพวกเขานอนอยู่ใต้ดินผืนนี้ คำถามที่แท้จริงคือ เราจะอยู่ร่วมกันอย่างเป็นธรรมได้หรือไม่ ไม่ใช่ไล่คนออกจากป่า แต่ยอมรับว่าพวกเขาคือส่วนหนึ่งของป่า กะเหรี่ยงไม่ได้ย้ายเข้ามาในประเทศเรา แต่ประเทศเราต่างหากที่ลากกฎหมายเข้าไปทับบ้านของพวกเขา และคำถามสุดท้ายที่ยังค้างใจคือ เราจะปกป้องป่าโดยไม่ทำลายชีวิตคนได้หรือไม่ ทั้งหมดนี้คือเสียงจากป่า เสียงจากคนชายขอบ และเสียงที่รัฐยังเลือกที่จะไม่ฟัง สมาคมคนรักข่าว รายงาน